โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต บทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยครูเบญจมาศ ทรัพย์ทวี แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบในร่างกายของมนุษย์ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในระบบที่ห้า นั่นก็คือระบบสืบพันธุ์ค่ะ ระบบสืบพันธุ์ reproductive system นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ ห้าจุดสี่ การคุมกำเนิด และหัวข้อที่ ห้าจุดห้า ผลกระทบของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน เรามาลองลับสมองประลองความจำก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฮอร์โมนคืออะไร คือสารเคมีที่สร้างขึ้นจากต่อมไร้ท่อค่ะ มาตอบคำถามข้อที่สองนะคะ ฮอร์โมนเพศชายคือฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนค่ะ ข้อที่สาม ฮอร์โมนเพศหญิงคือ เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะ ข้อที่สี่ เยื่อบุผนังมดลูกที่สลายตัวออกมาเมื่อไม่มีการปฏิสนธิ คือ ถูกต้องค่ะ ประจำเดือน ลองมาตอบข้อที่ห้านะคะ การที่เซลล์ไข่เคลื่อนที่ออกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ เรียกว่า การตกไข่ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ลับสมองประลองความจำไปแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะ หัวข้อที่ ห้าจุดสี่ การคุมกำเนิด contraception นะคะ เรามาดูความหมายก่อนว่าการคุมกำเนิดคืออะไร การคุมกำเนิดนะคะ ก็คือเทคนิคหรือวิธีการที่ใช้ในการป้องกันการตั้งครรภ์ หรือเทคนิคที่ขัดขวางการตั้งครรภ์ การคุมกำเนิดนะคะ เป็นวิธีการป้องกันสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ในผู้หญิงที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะคะ โดยอาศัยกลไกต่างๆในการป้องกันหลายกลไกนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะมาดูซิว่าการคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ มีวิธีการอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเตรียมสมุด short note นะคะ เตรียมปากกา เตรียมปากกาไฮไลท์นะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม แล้วเปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ การคุมกำเนิด contraception แบ่งออกเป็น สาม วิธีใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การป้องกันการเกิดปฏิสนธิ prevent sperm and egg from meeting สอง การป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อน prevent implantation และวิธีที่ สาม การยับยั้งการตกไข่และสเปิร์ม prevent release of gamete ในสไลด์ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการคุมกำเนิดแบบต่างๆนะคะ ประโยชน์ของการคุมกำเนิด นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ มาดูว่าการคุมกำเนิดมีประโยชน์อย่างไรบ้าง หนึ่ง เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ สอง เพื่อสุขภาพของพ่อแม่ที่มีลูกแล้ว ได้มีโอกาสพักฟื้นร่างกายให้กลับมาแข็งแรงก่อนที่จะมีลูกคนต่อไป และ สาม เพื่อสุขภาพของลูก การที่ผู้หญิงมีลูกถี่เกินไป จะทำให้เกิดปัญหากับลูกที่ต้องเลี้ยงดูอยู่เดิม และลูกที่กำลังจะคลอดออกมาค่ะ การคุมกำเนิด เป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ โดยป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิสนธิ หรือไม่ให้มีการฝังตัวของเอมบริโอ เพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การคุมกำเนิดแบบชั่วคราว และ สอง การคุมกำเนิดแบบถาวร เรามาดูวิธีแรกก่อนนะคะ ก็คือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว การคุมกำเนิดแบบชั่วคราว คือการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพได้ชั่วคราว เมื่อหยุดใช้จะกลับมาตั้งครรภ์ได้ ซึ่งเหมาะกับบุคคลดังนี้ พ่อแม่ที่ยังไม่พร้อมจะมีลูก แต่ต้องการมีลูกในอนาคต พ่อแม่ที่มีลูกแล้ว แต่ต้องการมีลูกอีกในอนาคต พ่อแม่ที่มีลูกพอแล้ว แต่ลูกยังเล็กอยู่ ต้องการรอให้เจริญเติบโตก่อน จึงหยุดการมีลูกไว้ชั่วคราว เพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวนะคะ ก็คือการหยุดมีลูกนะคะ เมื่อต้องการมีนะคะ ก็สามารถที่จะกลับมาตั้งครรภ์ได้อีก ซึ่งการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวมีหลายวิธีมาก ในสไลด์ต่อไปเรามาเรียนรู้กันว่ามีวิธีอะไรบ้าง วิธีการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวนะคะ ในหนังสือของนักเรียนมีทั้งหมด เก้า วิธี วิธีแรกคือการใส่ถุงยางอนามัย วิธีที่สอง การกินยาเม็ดคุมกำเนิด วิธีที่สาม การฉีดยาคุมกำเนิด วิธีที่สี่ การใส่ห่วงอนามัย วิธีที่ห้า การฝังยาคุมกำเนิด วิธีที่หก การหาระยะปลอดภัย หรือที่เราเรียกว่าการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ด วิธีที่เจ็ด การวัดอุณหภูมิของร่างกายเพศหญิง โดยช่วงไข่ตก อุณหภูมิร่างกายจะสูงที่สุดในหนึ่งวัน วิธีที่แปด การหลั่งน้ำอสุจิภายนอกร่างกายเพศหญิง และวิธีที่เก้า การงดมีเพศสัมพันธ์ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละวิธีกันนะคะ การคุมกำเนิดของผู้ชายนะคะ วิธีแรก การใช้ถุงยางอนามัย ถ้าใช้อย่างถูกวิธีนะคะ จะสามารถคุมกำเนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง สามารถช่วยป้องกันโรคและการตั้งครรภ์ได้ เรามาดูข้อดีข้อเสียค่ะ ข้อดีก็คือหาซื้อง่าย พกติดตัวได้ง่ายและสะดวก ส่วนข้อเสียต้องใช้ทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ หรือบางรายอาจมีการแพ้สารเคมีได้ วิธีที่สอง การคุมกำเนิดของผู้หญิง คือการนับวันปลอดภัย เป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบธรรมชาติ ผู้หญิงต้องมีประจำเดือนปกติ เป็นการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ด ข้อดีคือไม่ต้องกินยา ส่วนข้อเสีย ถ้าประจำเดือนมาไม่ตรง หรือไม่สม่ำเสมอ ก็อาจเกิดความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ การคุมกำเนิดวิธีต่อมา เป็นการคุมกำเนิดของผู้หญิงนะคะ โดยการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด ยาเม็ดคุมกำเนิดจะช่วยยับยั้งการตกไข่ แปรสภาพของเยื่อบุมดลูกให้ตัวอ่อนฝังตัวไม่ได้ ข้อดี หาซื้อง่ายเป็นที่นิยม ส่วนผลข้างเคียงนะคะ สำหรับในกลุ่มที่แพ้ยาคุมกำเนิด ก็จะมีอาการปวดหัว คลื่นไส้ หน้าเป็นฝ้า น้ำหนักขึ้น คัดตึงเต้านมนะคะ วิธีการกินยาคุมกำเนิดอยู่ในสไลด์ด้านข้าง นักเรียนลองศึกษาดูนะคะ วิธีต่อมา การคุมกำเนิดของผู้หญิงนะคะ เป็นการฝังยาคุมกำเนิด วิธีนี้ต้องให้แพทย์เป็นผู้ทำให้นะคะ วิธีการฝังยาคุมกำเนิด เขาจะนำฮอร์โมนโปรเจสตินบรรจุไว้ในหลอด มาฝังไว้ที่ใต้ผิวหนังบริเวณใต้ท้องแขนฝั่งที่ไม่ถนัด ฝังครั้งเดียวสามารถคุมนะคะ กำเนิดได้นาน สามถึงห้า ปี ข้อดี ประสิทธิภาพสูง สะดวก ไม่มีผลต่อการหลั่งน้ำนม ข้อเสีย ต้องฝังและถอดโดยแพทย์ อาจจะส่งผลทำให้ประจำเดือนมาแบบกระปิดกระปอยนะคะ การคุมกำเนิดแบบใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด หนึ่งแผ่นจะสามารถใช้ได้เจ็ดวันนะคะ แผ่นแปะคุมกำเนิดนี้จะใช้แปะบริเวณผิวหนังบริเวณใดก็ได้ และแผ่นแปะนี้จะค่อยๆปล่อยฮอร์โมนควบคุมออกมา แล้วซึมเข้าสู่กระแสเลือด ข้อดีก็คือใช้งานง่าย ประจำเดือนจะมาสม่ำเสมอ หลังเลิกใช้จะสามารถตั้งครรภ์ได้ทันที ข้อเสียต้องเปลี่ยนแผ่นยานะคะ เมื่อครบเจ็ดวัน อาจจะส่งผลทำให้ระคายเคืองบริเวณที่แปะ วิธีการต่อมานะคะ เป็นวิธีการกินยาคุม แต่เป็นยาคุมฉุกเฉินนะคะ ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้ต่อเนื่องได้ จะอาจจะส่งผลข้างเคียงนะคะ ก็คือมีอาการปวดท้อง ประจำเดือนมาเร็ว หรืออาจจะช้ากว่าปกติ ถ้าใช้ติดต่อกันนานๆ อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติที่รังไข่ เยื่อบุโพรงมดลูก และก็เกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้นะคะ ส่วนยาคุมฉุกเฉินเนี่ย เขาจะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น วิธีต่อมาคือการฉีดยาคุมกำเนิด วิธีนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ เรามาดูการคุมกำเนิดโดยการฉีดยาคุมกำเนิดในเพศชายก่อนว่ามีขั้นตอนยังไงนะคะ การฉีดยาคุมกำเนิดเนี่ยเป็นการฉีดสารที่ผลิตขึ้นจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนและเทสโทสเตอโรน เมื่อฉีดเข้าไปแล้วจะทำให้อสุจิเนี่ยมีปริมาณน้อยลง แต่มีผลข้างเคียงนะคะ เพราะจะทำให้ฮอร์โมนเพศชายเพิ่มสูงขึ้น เกิดสิว อารมณ์แปรปรวน มีอาการซึมเศร้า บางคนอาจจะมีอารมณ์ทางเพศที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนการคุมกำเนิดของเพศหญิงโดยการฉีดยาคุมนะคะ หนึ่งเข็มเนี่ยสามารถคุมกำเนิดได้นาน สาม เดือน วิธีการเขาก็จะฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อของผู้หญิง เริ่มฉีดในวันแรกหรือภายใน ห้า วันของการมีประจำเดือน ข้อดีก็คือประสิทธิภาพสูง หาฉีดได้ง่าย ราคาถูก ส่วนข้อเสียจะทำให้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ น้ำหนักขึ้น และมีอารมณ์ที่แปรปรวนค่ะ การคุมกำเนิดประเภทที่สอง คือการคุมกำเนิดแบบถาวร การคุมกำเนิดแบบถาวรก็คือการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพตลอดชีวิต ไม่สามารถกลับมาตั้งครรภ์ได้อีก ซึ่งเหมาะกับบุคคลดังนี้ พ่อแม่มีลูกเพียงพอแล้ว พ่อแม่ที่ไม่ต้องการมีลูกตลอดชีวิต เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการใดบ้างที่เป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบถาวรค่ะ วิธีการคุมกำเนิดแบบถาวรที่ได้ผลดีที่สุด ทั้งเพศหญิงและเพศชายก็คือการทำหมันค่ะ การทำหมันในเพศหญิงนะคะ จะมีวิธีการก็คือการผูกแล้วตัดท่อนำไข่ เพื่อไม่ให้เซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิมาผสมกันได้ หรือวิธีที่สองก็คือการตัดมดลูก ส่วนในเพศชายจะผูกและตัดท่อเซลล์นำอสุจิ เพื่อไม่ให้เซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิมาผสมกันค่ะ นี่เป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบถาวรที่ได้ผลดีที่สุดนะคะ สไลด์นี้นะคะเป็นภาพการคุมกำเนิดของเพศหญิงแบบถาวรนั่นก็คือการทำหมันนะคะ เป็นการตัดท่อนำไข่ ไม่ให้อสุจิเดินทางมาเจอกับเซลล์ไข่ หมันเนี่ยจะมีสองแบบก็คือหมันเปียกกับหมันแห้งนะคะ ข้อดีก็คือการทำหมันเนี่ยมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า วิธีที่ดีที่สุดในการวางแผนครอบครัว ส่วนข้อเสีย ต้องมีการผ่าตัด และผู้หญิงอาจจะมีแผลเป็นที่หน้าท้องนะคะ อาจท้องนอกมดลูกได้เมื่อมีการปฏิสนธิ จากบทเรียนที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของวิธีการคุมกำเนิด ประโยชน์ของการคุมกำเนิดไปแล้ว และนักเรียนลองมาช่วยกันคิดสิว่า ถ้าเราเจอปัญหาหรือเกิดตั้งครรภ์ในวัยเรียนเกิดขึ้น นักเรียนคิดว่าจะมีผลกระทบอะไรบ้าง เรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ เรามาดูผลกระทบของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เมื่อเรายังไม่พร้อมในการตั้งครรภ์ ลองมาดูว่าจะส่งผลอย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะ เมื่อตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร หรือแม่ยังมีอายุน้อยอยู่ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อด้านสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ รวมทั้งยังส่งผลไปยังลูกที่เกิดมาได้ค่ะ มีผลกระทบด้านสังคม ทำให้เกิดแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นจำนวนมาก การก้าวสู่การเป็นแม่ก่อนวัยอันควร ซึ่งในวัยนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดของนักเรียนก็คือการเรียนหนังสือ สี่ ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยนี้ควรจะดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลสภาพจิตใจ ดูแล ครอบครัว และก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อที่จะก้าวสู่เป็นวัยรุ่นที่ดีมีคุณภาพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการคุมกำเนิด และผลกระทบของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด วันนี้ต้องขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่มีความตั้งใจในการเรียน และเข้าเรียนออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมที่สำคัญนะคะ ทบทวนบทเรียนและอย่าลืมติดตามงานนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่กับบทเรียนออนไลน์ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ